เนี่ยจริงคนดูต้องดูนะช่วยด้วย
โอ้เย็นทำดูเรือนี้
ยากนะผมบอกเลยสลามอะลัยกุมนะ
วะอะลัยกุมุสลาม
ไม่ใช่
อ๋อ
สลามคนดู
อาสลามอะลัยกุม
สลามอะลัยกุมนะครับ กำลังจะไปกิน คอนโดคาเฟ่ต้องไปกินกาแฟนะครับทุกวันวันนี้นะครับเรามีข่าวคราวว่าเราจะได้ไปถ่ายคลิปไปเก็บลูกจาก
ใครรู้จักลูกจากบ้างคนเยอะไหมน้องหมา
60 คนได้นะ
โอ้เยอะจัง
เยอะมากเยอะมากเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับต่อไปเราจะทำอะไรเช็คเรตติ้ง
ดู EP 2หรือยังครับ
<laughs> ไม่รู้อ้วนจัง
เขาก็อ้วนวันนี้เขารู้สึกว่าตัวเขาพองๆเลยไม่รู้
มาที่ผอมมาก
เราจะต้องนั่งเรือออกไปเก็บลูกจากกันด้วยนะทุกคนไม่ได้แบบเดินไปปุ๊บเก็บปั๊บได้ง่ายดายนะจะต้องแบบนี้นั่งเรือออกไปแล้วก็เป็นเรือประมงพื้นบ้านของจริงของแท้
เตรียมเสื้อมาเรียบร้อย เพื่อที่จะ
เรือประมงพื้นบ้านของแท้แล้วอากาศวันนี้ก็คือ 35 องศาร้อนสุด
35 องศานี่คือยัง
บอกเหรอ
เบาๆอยู่ยังไม่น่าใช่องศาจริงอาจจะเยอะกว่านั้นนะไปดูอะไร
ไปค่ะเราถึงโรงงานแล้วค่ะขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปเข้าออฟฟิศทำงานแข่งงานนิดนึงและเราก็จะออกไปเก็บลูกจากเป็นเวลาประมาณบ่าย 3ค่ะ
แต่คือรูปหน้าจออะไรฮะ
อะไรอ่ะ
รูปหน้าจออะไร
อะไรอ่ะไม่มีอะไรเลยมีอะไรเลยเราจะรอออกไปบ่าย 3ค่ะทุกคนไปเราลงกันไปทำงาน
Let's go ตอนนี้เราออกมาแล้วนะครับเรากำลังไป
เก็บลูกจากนี่ก็คือสมาชิกของเรา มีพี่มีมามานะคะเดี๋ยว
ใช้ความชำนาญใช่ไหมแล้วเคยเก็บไหมเคยลอง
ไม่เคยเลยพี่เคยเก็บลูกจากกันไหมไม่เคยไม่มีใครเคย
เวลาเราจะออกไปเก็บลูกจากเราต้องไปเรือไปนะครับดูว่าขึ้นท่าเรือที่ไหน
เจอกันที่ท่าเรือพุมเลียง
ตอนนี้เราขึ้น ซาเล้งนะครับ
เราก็กำลังจะขึ้นเรือกันที่ใช่ไหมคะท่าเรือ
หัว
เลน
ใครสนใจสามารถมาขึ้นที่ท่าเรือหัวเลนได้เลยโอ้ป่าเป็นป่าชายเลนนะครับสวยมากสวยมากนี่ เพื่อความปลอดภัยชูชีพด้วย โอเค โอ้สวยมาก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  ต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูแป้งนะครับที่สามารถจะกันแดดได้
ใช่ค่ะ
สะดวกสบายมาก
พอดีพับหายก็เลยใช้เป็นแปรงของที่ประเทศ
อ๋อแต่ว่านี่หมวก โอเคตอนนี้นะครับก็ทาแป้งกันแดดเสร็จแล้วนี่
สรุปแล้วก็คือเราไปเรือสองลำก็คือลำใหญ่แล้วไปตอนลำเล็กก็คือเราจะไปลำใหญ่นี้แล้วเราก็จะเอาลำเล็กนี้ไปเพื่อเข้าไปตัดจาก
อ๋อคือลำใหญ่มันเข้าไปไม่ได้
ไม่ได้ใช่แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันในเรือแล้วนะคะทุกค่น
ใช ครับเรือใหญ่นะครับตอนนี้เป็นลำใหญ่นี่
จระเข้จระเข้จระเข้เห็นไหม
อ๋อตกใจหมดเลยจระเข้น้อยนะครับ
จระเข้นะ
จระว้าวสวยมากเลย
อะไร ร้อน ไป ในป่าจากป่าจากก็คือจะเป็นป่าที่มีลูกจาก เป็นป่าที่อยู่บริเวณป่าชายเลนนะคะที่ตำบลพุมเรียง
สำหรับ ใครที่ไม่เคยเห็นป่าชายเลนตื่นเต้นมาก
จริงเหรอไม่เคยเห็นเหรอ
เนี่ย ไม่เคยเห็น โอเค ขออภัยในการหยีตานิดนึงนะครับเดี๋ยว insert ก่อน
ทำไมต้องใช้เรือเล็กคะ ต้องขับเข้าไปในบางค่ะ บางมันก็จะแคบนิดนึงนะคะทุกคน
ตั้งคือแบบไหนฮะ
บางก็คือเป็นแค่ช่องเล็กๆเลย
นี่
อาจจะเป็นแนวอย่างเงี้ย
อุ้ยตอนนี้เราเข้าเขตที่ จำกัดความเร็วนะครับที่เกิด
ระวังกิ่งไม้
สิ่งที่โอ้ <laughs> และตอนนี้นะครับ
อ๋อระวัง
ทุกอย่างก็อยู่ในความเงียบ บรรยากาศเงียบน้ำนิ่งนะครับ
อย่าเที่ยงนะอย่า
<laughs> นี่
จะเอาเรือใหญ่จอดในร่มค่ะทุกคน
เราก็จะอาจจะนั่งเรือลำเล็กลำนี้นะครับ
เข้าไปในร่องนั้น
เข้าไปในรูคือมีทางแบบเหมือนเป็นถนนหนทางเลยนะครับที่ขับเข้าไปเพื่อตามหาลูกจากกังวลนะครับว่าเคยดูคลิปโจโฉที่เป็นงูตกลงมากลางใส่เรือนะครับ
ไม่มี
เหมือนเลยอ่ะมันคือป่าอเมซอนนะครับป่าชายเลนไม่ใช่ป่าอเมซอน ครับผม เขาบอกว่าวันนี้น้ำลงวันนี้คนที่อาสาลงไปคือพี่บีนะครับ
นั่ง พี่บีนั่งร้อนอยู่นะคะตอนเนี้ย
<laughs> อากาศนะครับสู้นิดนึงนะครับแลกกับประสบการณ์นะครับที่สัมผัสยากนะครับผมอาจจะสัมผัสได้ที่นี่ที่เดียวด้วยซ้ำนะครับผมใครอยากลองมาเก็บลูกจากอาจจะมาได้เฉพาะที่พุมเรียงเท่านั้นหรือเปล่า
เมดัน
อุ้ย อันนี้คือเอาไว้ใช้ทำอะไรครับพี่
ต่อยลูกจากต่อยลูกจาก
อ๋อ
อ๋อ
คือต้องปีนขึ้นไปบนต้นไม้อะไรอย่างนี้ไหมพี่
ไม่ แล้วนั่งบนเรือ
ต้นลูกจาก
นี่ฮะ ต้นนี้
นั้นเลย
ที่เหมือนต้นมะพร้าวอ่ะ
จริงๆคือถ้าติดถ้า
นะคือต้นจากนะครับ
ต้องดูลายดูสี
โอ้ ใช่ไหมหายากใช่ไหมพี่หายาก
ยังไม่ค่อยเห็นปีนี้แรงมาก
ร้อนโคตร ต้นยางตมคืออะไรรู้ไหมทุกคนเป็นต้นที่อันตรายถึงตาย
สามารถที่จะทำให้เป็นยาถ่ายแล้วเข้าโรงพยาบาลตายได้เลยนะครับต้นนี้นะครับ
ไปค่ะตอนนี้มา บ๊ายบาย นี่นะคะสามสาวที่จะไปตัดลูกจากกัน
นี่คืออาวุธของเรา
อาวุธก็จะมี1มีดอิโต้2มือ3
มือ
หัว นี่นะคะกำลังจะเข้าสู่ป่าลูกจากไป
Okay, let's go.
เราสามารถเจอจระเข้ได้ไหมครับ
อาจจะมีคล้ายๆกับจระเข้ จระเข้ตัวเล็กตัวเท่
โอ้ยมันคือ
นี่คนในพื้นที่
น้ำมันนิ่งอะผมกลัว
โอ้เข้าไปแล้วทุกคนเริ่มเข้าไปแล้วทุกคน
ไม่ลึกไม่ลึกมิดหัวเฉยเอานู่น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 
ไปแล้ว ลงน้ำไปแล้ว
เห็นลูกจากเห็นเนี่ยเห็นลูกดำๆก้อนดำๆ
เอารอพี่อาด ลงไปแล้ว โอ้โหพี่อาดเห็นพี่อาดลงไปขนาดนี้ผูกกางเกงแบบนี้
ไม่ได้แล้วครับเราต้องหันหัวเรือรอเลยเพราะว่าเดี๋ยวพี่หยาดหนาว นี่พี่หยาดนะครับ
ไปแล้วพี่ใส่รองเท้าเปล่าพี่ใส่รองเท้าเปล่า
ไม่ได้เห็นขั้นตอน
โอ้ยนู่นอะนู่นอะนู่นอะ
ไม่ได้เห็นขั้นตอน
ไม่ได้เห็นขั้นตอนนี้พี่ปี
เอาจริงนะ
อย่าแค่
เอาไปชิดๆเลยพี่ชิดเลยพี่
จริงเหรอจะลงจริงอ่ะ
คลิปนี้เอาจริงคนดูต้องดูนะ
เดี๋ยวโดดเสียบไอ้แง่งนี้แล้วก็ชักเลยแหละเนี่ย
ไม่ใช่โดดไม่โดดลงหรือไม่ลงก่อนดีกว่าตอนนี้
ไม่ต้องตัดสินใจลำบากฟังคำเดียว
ไอ้ไหนไหนมาแล้ว
จริงไหม โอ๊ย จริงเหรอ
เอารองเท้าไหมอ่ะ
อย่าแล้ว
เอาสู้ๆระวัง
ระวัง
ระวังนะ
โอ้
มันลึกอย่างเงี้ย ผมกลัว มันมีอะไรเนี่ย มันมีตัวอะไรหรือเปล่า
ไม่มี พี่ดูแล้วมันไม่มีมันยังไม่กระโดดลงมา
พี่
มันยังไม่กระโดดตาม
เฮ้ย เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว พี่อาน ช่วยผมหน่อย มารับผมหน่อย พี่
ยังไม่ให้กล้องไปไกลช่องใครกับใคร
คนเดียวได้ไงอ่ะ อันนี้มันช่อง
ไม่ได้จริง
คู่ โอเค
นี่แอดมินก็ช่วยเต็มที่นะ นี่ช่วยเต็มที่นะ เอาเร็ว
ๆเอาไป
นี่กล้องญาติเอากองไป
เอาละฮะ แป๊บนึงตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ในป่าชายเลนแล้วนะครับ ผมไม่รู้ผมจะเข้ามากกว่านี้ยังไงฮะนี่คือเข้าสุดๆเลย
อันนี้มดมันเจาะหมดแล้ว
อันนี้ฮะนี่มดมันเจาะสุดๆเลยนะครับ
เจาะทุกอันเลยด้วย
เจาะทุกอัน
ได้เลยนะ
โอ๊ยคนมันดูดมันดูดมันดูด มันดูดผมเอาออกไม่ได้ ดูดิ ผมไปไม่ได้จริงๆ ช่วยด้วย ไอ้
แก
ซื้อกินนะทุกคน
ซื้อกินง่ายกว่า
แต่ว่าอันนี้เราวิถีเราให้ดูนะกว่าจะได้เนี่ย ไม่ใช่ง่าย ๆนะครับ
เนี่ย
ใช่ไหมครับลุง
แก
นี่คือกินได้แล้วนี่
กินได้นี่แข็งๆแต่อาจจะไม่มีรสชาติแล้วแต่ได้ feel ว่าแข็งแน่นอน
ได้พี่
เอาในมือ
บิสมิลลาห์
เลอะโคลนหมด
อร่อย
อร่อยคือยังไม่มีรสชาตินะแต่ว่าแข็ง
อร่อย
ๆนี่ถ้ามันอ่อน
โอเคครับตอนนี้ผมอยู่ในป่าชายเลนนะทุกคนยืนยันเลยว่าผมอยู่ในป่าชายเลนของจริงนะครับทุกคน
นี่ขึ้นถังนี่
จะแยกแบบนี้
ตอนนี้ทุกคนคะหลังจากตรงไปเก็บลูกจากแล้ว ทุกคนร้อนมากผมพูดเสมือนไปอีก แต่ก็สนุกมากทุกคน
สนุกมากใช่ครับ
ใจหมกไหม
สนุกมากครับผม
สาวเกร่ง
พี่อยากคือ
คือไม่กลัวอะไรเลย
พี่เดินแบบพี่เดินได้เลยอ่ะ
บ้านพี่เขาอยู่ตรงนี้
เมื่อกี้สนุกมากครับ ตอนนี้นะครับ เราก็กำลังจะเดินทางกลับ เมื่อกี้ผมได้ไปกินลูกจากสดๆของแท้
ยังไงมั่ง
แต่แก่ไปนิดนึงแห้งหมดแล้ว
เอือดไปหมดถ้าลง
เดือดคืออะไรอ่ะ
เอือดเอือดเป็นภาษาใต้วรรคำวันนี้ขอเสนอคำว่าเอือด อันนี้คือเอือด
อันนี้คือว่าเอือก
อันนี้คือเปียก
อันนี้เปียก
<laughs> เดือดคือแฉะ
เอือดก็คือแบบ แฉะแฉะอะไรอย่างเงี้ยถุงเท้าอะไรเปียกถอดรองเท้า
แม่ น้องมาดี้กินไหม
หอยจุ๊บแจง เอาไปได้หอยจุ๊บแจงมาประมาณ3 ตัวนี่ยังมีชีวิตอยู่เลยเนาะพี่เนาะ
ยัง
ยังมีชีวิตอยู่
หอยจุ๊บแจงนี่ยังไม่ตายนี่ หอยจุ๊บแจงที่เขาเอาไปทำแกงคั่วหอยจุ๊บ นี่คือเราวนหา
ลงมันจะห้าไง
สักพักแล้วยังไม่เจอสั
พอน้ำลงตั้งมันจะลงไป
กทลาย
ตรงกอที่นั่น
สักเท่าไหร่
สักทลายทลายทลายใหญ่ๆไปกันค่ะ
เราจะ
คลิปนี้รอติดตามนะคะ
ตอนแล้วนะครับ
ค่ะแล้วค่ะ
ฝากดูกันเยอะๆนะครับ
ทะแด
อ๋อ เรือกับล่มนะครับทุกคน
ไหนลิงคะนี่เจอแล้วทุกคนเห็นไหม เจอแล้วเจอแล้วเอาล่อพี่หยาดตรงนี้น้ำลึกนะ
ไม่มีเกรงกลัว
ไม่มีเกรงกลัวอะไร
จริงเหรอ ลิงเหรอ
โอ้โหกำลังใจเต็มที่ทุกคน กำลังใจดีมาก
ทุกอย่างให้แล้ว
เป็น
พี่อยากรู้
โอ้โห สุดยอดนี่คือลูกจากของแท้ทุกคนของแท้ของแท้มาก
ของใคร
ลิงมันแย่งเราไปหมดทุกคน ระวังตีนนะ
อย่าระวังครับ
พี่อย่าระวังเด้อตีนแหเอาแล้วพี่หยาดเอากล้องมา ได้มาแล้วทุกคนลูกจากไปรอเสาะดูกันนะคะว่าได้กินกันหรือเปล่าทำไมนิ่งล่ะ <laughs> สุดยอด
MVP นะครับ
MVP คือพี่หยาดนั่นเอง ส่วนใหญ่นะคะทุกคนลิงกินไปหมดแล้ว
เดี๋ยวถ่ายหนักใช่ไหม
ไปดูกันค่ะว่าจะกินได้หรือเปล่า
เจอแล้วนะครับอยู่ดีเราขับมาเราก็เจอเฉยเลยอยู่ในน้ำอยู่แล้วใช่เมื่อกี้อยู่ในน้ำ
จริงเหรอ
แล้วที่เราขับเวียนกันแล้วก็ลงน้ำเปียกกันเนาะ
เฮ้ย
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 โอ้
เอา
เย็นทำดูเลยนี่ค่ะทุกคนโอ้โหสวยเลยอะ
โอ้ยสวยเลยอ่ะสวยเลยสวยเลย
ไม่แปลกเลยทำไมเขาขายแพง
แล้วอยู่ๆก็ลอยมาเลยอะ
เอาละฮะเราได้มาแล้ว
แกมัน
บิสมิลละ
นี่
ยังมันอยู่แหละ มันก็
หน่อย
อร่อยเลยอร่อยไหมพี่
อร่อย อร่อยอ่ะไม่แปลกเลยที่ทำไมมันแพงนี่บางคนบอกว่าแบบเฮ้ยเป็นชาวประมงเป็นชาวบ้านไม่มีต้นทุนไม่มีค่าใช้จ่ายเก็บของมาขายได้สบาย แต่นี่เห็นไหมทุกคนของทุกอย่างมันมีต้นทุนมันต้องออกเรือ
ยากนะผมบอกเลยยากมาก
ใช่ต้องออกเรือไหนๆจะมาไม่ได้อีก
เดี๋ยวเราเพิ่งได้แค่ลูกเดียวอ่ะ
เสียค่าน้ำมัน ได้แค่ทลายเล็กๆทลายเดียว
เนี่ย อันเนี้ยกินคำเดียวอ่ะ
แล้วบางทีออกมาเสียค่าน้ำมันเสียค่าลูกน้องไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
นี่คือเพิ่งได้แล้วบางคนบอกว่าทำไมขายแพงจัง นึกออกไหมทำไมขายแพงจังมันจะไม่ขายแพงได้ยังไงนะทุกคนดูสิกว่าจะได้มาเนาะ
อ่า อืม เอาได้ไหม
แกะไม่ได้เลย
เอาเล็บเข้าไปตอนนี้เรากำลังแกะ โอเคได้แล้วฮะ
อร่อยไหม คืออร่อยเลยอะทุกคนเนาะอร่อยแล้วพี่เนาะ นี่นะคะแล้วก็พี่หยาดก็ยังคงแกะให้เรา
เฮ้ยนี่เอา
โอ้ยอันนี้อ่อนมากอันนี้อ่อนมาก
อันนี้น่าดีเอาไปเอาให้มันกินอันนี้อะไรนะ
อ่อนมาก
กินโชว์หน่อยกินโชว์หน่อย
อันนี้อร่อยมากแน่นอน
พอดีนะ
อร่อยเลยอ่ะ
อร่อยมาก
ไอ้ลิงที่มันมาแย่งกินนี่ เลยอ่ะพี่
เอ้า
เห็นไหมบางทีก็ไม่ได้
เนี่ย
อันนี้ต้องแย่งดินกินนะ
ต้องแย่งกับลิง
อันนี้คือไม่ได้เลยไม่มีเลยนะ
ใช่ เนี่ยไม่มี
ไม่มีอีกแล้ว
มันทำดูเลยละอย่างน้อยก็ได้กินได้ชิมกัน
ปกติถ้าจะกินลูกจากคือจะกินแบบที่เขาลอยแก้วแล้วไม่รู้หวานเพราะหวานน้ำตาลหรือเปล่า
โคตรอร่อยพี่บีเคยกินไหมลูกจากลอยแก้วโคตรอร่อย
ลูกจากร้อยแก้ว
ก็คืออันนี้แหละเขาเอาไปลอยแก้ว
แต่อันนี้คือจะได้รสชาติของลูกจาก
ระวังหัวนะทุกคน โทรศัพท์เด้อ
ดูทางที่เรามานะ ทางก็ไม่ได้มาง่ายนะครับ
งั้นอย่าลืมนะคะคลิปนี้ฝากทุกคนไว้ด้วยทุกคน ว้าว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  ถ่ายปกคลิปถ่ายปกคลิปหนึ่งสอง มาแล้วจ้า มือหน่อย สนุกมากเลยนะคะ
น้ำยางมะตูม
โอ้ยอันนี้คือน้ำยางมะตูมใช่ไหมจ๊ะส่วนคนที่เปียกน้อยที่สุดวันนี้จะต้องถูกทำโทษ
น้องมาดิ
น้องมานี่ อันดูอ่ะ ได้มานี่
ได้กินแล้ว
ได้กินแล้วค่ะ
ได้แต่ทุกคนได้เลย
วันนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจนะคะ